ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสสิทำคลิปวิดีโอนาแปลง 6 ไร่ที่ใส่ปุ๋ย ว่าสิใส่เอาฮวงครั้งเดียวเลย หลังจากแต่เริ่มแรกก็คือใส่ 5 กิโล ปุ๋ย 30-00 ยูเรียเนาะ ใส่แล้วคือตัดไปเลย ไป 5 กิโลต่อ 1 ไร่ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มาตัดออก ตัดทิ้งไปแล้วก็สิใส่เอาฮวงเทื่อเดียว ก็เลยมาทำคลิปเบิ่งว่า ก็ทำคลิปไปแล้วล่ะ ใส่ไปแล้วแต่วันที่ 16 สิงหา ตอนนี้สิมาให้เบิ่งผลงานว่า หลังจากใส่ไปแล้ว มื้อนี้วันที่ 12 กันยา ก็มาเบิ่งผลงานว่าใส่ 15 กิโลต่อ 1 ไร่นี่ ข้าวนาหยอด ละมันสิได้ความสูงส่ำใด ความงามส่ำใด มันเป็นนาน้ำเนาะ บัดนี้น้ำมาแล้วตอนนี้นี่ น้ำอยู่นานี่ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ 40-50 เซนความสูง ก็จะให้เบิ่งต้นข้าวเนาะ นา 6 ไร่นี่ จะให้เบิ่งความสูงของต้นข้าว อ่ะ กลับกล้องโทรศัพท์ก่อน นี่ได้ความสูงของข้าว ความสูงของข้าวตอนนี้ก็ยืนตรงๆ เนาะ <laughs> ยืนตรงๆ ตอนนี้ก็เลยกระเป๋าเสื้อเนาะ มันเลยกระเป๋าเสื้อแล้วล่ะ ก็สิวัดความสูงให้เบิ่งเนาะ เลยกระเป๋าเสื้อนี่ก็ประมาณเมตร 30 แล้วตอนนี้ เมตร 30 ถึง 30 เมตร 30 บวกขึ้นไปเนาะ 30 ก็ 33 พุ้นละ หม่องมันงาม หม่องบ่งามเนาะ นี่งานหนึ่ง งานนี้ก็ไร่กว่า นี่ที่ผมเฮ็ดแล้งกันไว้เลย คือมันเป็นนี่สาเหตุมัน มันสิใส่ปุ๋ยบ่ได้เลยนี่ ถ้าน้ำมาคือขนาดบ่ทันมีพายุได้นี่ มันก็สิไหลลาดไปอยู่จั่งซี้เด้นี่ มันก็ถ่ายเทไปลงคลอง ผมเลย <laughs> สังเกตเบิ่งนามาหลายปี เฮ็ดไปเฮ็ดมา โอ้ เฮาต้องหาคิดค้นสูตรใหม่แล้ว เริ่มเฮ็ดให้มันถืก จับทางทางเฮาให้มันถืกเนาะ นาทางเฮามันอยู่ทางหน้า หมู่เพิ่นเฮ็ดบ่ถืกก็จั่งซั้นเด้นะ เหลืองห่มบ่ห่มอยู่ ใส่ปุ๋ยเจ้าใดมันก็บ่ขึ้นเด้ เพราะน้ำมันชะล้างหนีจั่งซี้เนาะ ก็เลยสิถ่ายให้เบิ่ง กลับไปทางบ่อปลานี่ล่ะ นี่ก็ไร่กว่า นี่ไร่กว่า นี่คือปุ๋ยสูตร 20-8-20 ใส่ครั้งเดียวเอาเลย ถ้าน้ำมาแล้วมัน นี่ก็ ตัวนี้ก็ไร่กว่า นา 6 ไร่เนาะ ป๊าด มาพ้อเห็ดปวกอยู่นาอีก เอาไปแล้วได้มื้อวานนี่ มื้อวานนี่เอาไป โอ้ กำลังเกิดเต็มๆ เลยครับนี่ นี่ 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 มื้อวานนี่ผมเอาอยู่ร่องพุ้นไปกะต่าหนึ่ง ดอกใหญ่ขนาดเด้เห็ดปีนี้ โอ้ นี่ผมเอาเชื้อมันมาปล่อยได้ เชื้อเห็ดนี่ นี่มันกำลังเกิดขึ้นนี่ ก็เต็มแล้วครับนี่ นี่ อีก 3-4 มื้อนี่ก็พอได้กินอยู่ พู้น ย่างมาก็เกือบเหยียบเนาะ ตาผู้เฒ่าเนาะ <laughs> นี่ มีแต่ดอกงามๆ พู้น นะ นี่ล่ะ บ่ทันได้ขึ้นไปป่าหญ้าพู้นเด้ ป่าหญ้าแล้งๆ ของผมนั่น ผมเอาเชื้อเห็ดมา ผมก็หน้าแล้ง ผมก็สิตัดเศษไม้จั่งซี้ล่ะ ให้ปลวกมันกินไว้เนาะ คนหนมาลักแล้วครับ <laughs> เขาไต่หม้อเบ็ดมาลักนั่นแหละในสวนผมน่ะ ปีนี้เฝ้าแล้วปีนี้ <laughs> เดี๋ยวก็สิขึ้นนอกขึ้นไปเบิ่งอยู่นี่ ได้ไปแล้วล่ะ หว่างมื้อเอาข้าวสากมาย้ายนาเนี่ย ก็ได้ไปเป็นกะต่าน้อย ตอนนี้มื้อนี้เพิ่น แม่บ้านเพิ่นก็ไปหาอยู่ หาท่งสาธารณะเนาะ อ่ะ ก็เลย นาก็ย่างมาก็มาพ้อเห็ดปวกผู้เดียว เดี๋ยวเย็นๆ พุ้นล่ะจั่งสิเก็บ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง นี่คือความงามของข้าว ข้าวหยอด ปุ๋ยกะใส่ส่ำเคยเห็นน่ะ คือเว้าให้ฟังนั่นล่ะ ความแข็งแรงของต้นข้าว ผมยังว่า มันมาถืกทางมา 4-5 ปีแล้วผมเฮ็ดเนาะ แต่กี้หว่านผมก็พยายามหว่านห่างอยู่ แต่ถ้าหว่านห่างได้มันก็ดี แต่ว่าการหว่านนี่ถ้าเฮาคอนโทรลบ่ค่อยได้ มันเลยต้องมาปรับปรุงหาเครื่องหยอดเนาะ เฮาก็เลยเฮ็ดใส่นาแต่เฮานะ ก็เลยเว้าว่า ผู้คิดสิอยากหยอด ก็เบิ่งเอาผมเฮ็ดนี่ ผมก็เฮ็ดไว้แต่ของผมเลย ผมสิเฮ็ดในชีวิตประจำวันของครอบครัวของผมนี่แหละ ในส่วนตัวของผมที่เฮ็ดแล้วได้ประสบความสำเร็จแล้ว ผมยังกล้าเฮ็ด ผมบ่ไปถ่ายของผู้อื่น ผมบ่ได้ไปถ่ายของผู้อื่น แต่หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ผมก็สิเอาเครื่องหยอดของผมมาถ่ายให้เบิ่งวิธีแปลง วิธีหยัง วิธีใช้ วิธีหยังมัน ซื้อมาแล้วมันต้องใช้ได้ 100 เปอร์เซ็นต์นะ ผู้คิดอยากเฮ็ด สันนา 10 ไร่ ระหว่าง 10 ไร่นี่ก็เป็นตาซื้ออยู่ มันบ่หว่าน มันบ่เมื่อยส่ำหว่านใด มาเฮ็ดเครื่องหยอดนี่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดหลังรถปั่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นปั่นแล้วเพิ่นสิหนีไปไสก็ซ่าง แต่สมมุติเฮาจ้างเพิ่นมาปั่น เฮาเฮ็ดอยู่นาเฮานี่ แต่เฮาก็เอาต้องคิว เอาคิวยามมื้อเช้า เว้าง่ายๆ เฮาก็เฮ็ดของเฮา บ่เมื่อย มันบ่คือหว่านดอก หว่านนี่ผมว่าผมเมื่อยแฮงแล้ว เพราะว่าผมบ่ให้คนอื่นหว่านนาผมเลยนะ นา ถ้าเฮ็ดแปลงใดผมต้องหว่านผู้เดียวนะ บัดนี้รถปั่นเพิ่นต้องปั่นไล่แต่เฮาเนาะ เว้าง่ายๆ ไล่แต่เฮา เฮาก็เมื่อยนะ เซาบ่ได้ <laughs> ก็เลยเว้า ได้โอกาสเว้าแล้วก็เลยเว้าต่อๆ ไป สิวัดความสูงให้เบิ่งอีกนี่งานนี่ แต่ละงานมันความสูงก็คือกันล่ะ คละกันไปแหละนี่ นี่สูงโพด ผมก็ย้านล้มอยู่ แต่ว่าข้าวผมนี่มันกดเบิ่งนี่มันเป็นสปริงแหละนี่ ข้าวห่างนี่กดเบิ่งมันเป็นสปริงจังซี่ สันบ่ลมมันก็โชกแรงแบบพายุ จังได๋ก็บ่ล้มใส่น้ำ แต่ละงานนี่ข้าวมันก็เม็ดกว่าอยู่ครับนี่ มันเนี่ย เลยกระเป๋าขึ้นมา 3 นิ้วเนาะ นี่ มือเนาะ กะสิเห็นเนาะนี่ เลยกระเป๋าขึ้นมา 3 นิ้ว คนมันสูง <coughs> 160 แต่ว่ามันเฒ่าแล้วมันก็โหลดลงมา คือเคยว่านั่นล่ะ มันก็ต่ำแน่ มันก็เว้าไปซะละ <laughs> ตอนนี้ข้าวอยู่ประมาณ 130 เซน ปีกายตัดให้อยู่ 80 ปีกายผมสิตัดไว้เลยเด้ ข้าวแบบนี้แหละผมสิตัดไว้เลย ผมวัดมาเลยนี่ 80 เซนส่ำนี้เนาะ ผมตัดไว้เลย บ่ล้ม ปีกายนั่นแหละก็ฝนบ่ค่อยดีนำแน่ ปีนี้ก็บ่ฮู้เนาะ ปีนี้ฝนมันพายุบ่ทันเข้าเลยนี่ แต่ว่าน้ำมานี่คือว่ามันน้ำคลองทางอื่นเข้ามานะ คือว่าน้ำหลายมันก็ลาดมาซื่อๆ นี่โรคกาบแห้งก็เริ่มมีแน่ ถ้ามีน้ำมันสิเป็นโรคกาบแห้ง แต่เห็นใบสองใบบ่มีปัญหาดอก บ่ต้องไปรักษามันดอก พืช ให้เบิ่งหมดซุงาน ให้เบิ่งหมดซุงานเลย นี่นา 6 ไร่กว่า ฝั่งทางตัด กข 15 นั่นก็นา 6 ไร่ แต่รวมทั้งแปลงหญ้านาฝั่งนั้นมันเป็นนา 9 ไร่ เฮ็ดหญ้า 2 ไร่ แล้วปีนี้ก็มาเพิ่มอีกไร่หนึ่ง ก็เป็น 3 ไร่ หญ้าก็หักออก หักคลองออก หักหยังออก ก็ตามที่เพิ่นรถเคยเกี่ยวเนาะ ก็เหลือ ปีนี้ก็สิเหลืออยู่ 5 ไร่นั่นล่ะ ปีกายเป็น 6 ไร่อยู่ ปีนี้เพิ่นไปเฮ็ดหญ้าแพงโกลา หญ้าขนใส่ นี่คือข้าวน้ำหลายแล้วนี่ น้ำทางอื่นมา มื้อวานนี่มันสิลวดนี่เลย คันฝนมาอีกนี่ท่วมยอดแล้วนี่ <laughs> เลยถ่ายให้เบิ่ง ได้มีโอกาสถ่ายแล้วก็ผู้สิตัดสินใจว่า การใส่ปุ๋ยซั่นข้าวเฮา มันอยู่ส่ำนี้ เฮาต้น เฮาไปเบิ่งพืชเฮาเป็นหลัก เฮาบ่ต้องไปเปลืองหลายเทื่อ ปุ๋ยมันแพงเนาะ ก็เลยเว้าให้ฟังว่าอยากให้มันงามส่ำใดก็ได้ดอก เฮ็ดพันธุ์ดูไบนั่น แต่ว่ามันก็บ่เกิดประโยชน์มาดอก มันมีแต่โรค งามหลายมันก็อัวช้ำอะไรนี่เนี่ย อากาศแบบนี้นี่มันก็เกิดเชื้อลงเชื้อรา นี่เฮ็ดให้เป็นข้าวห่างจั่งซี้ มันลำต้นมันแข็ง แข็ง เบิ่งใบข้าว ใบข้าวหยอดกับใบข้าวอันนี้ หว่านมันบ่คือกันดอก ใบมันใหญ่ ลำต้นมันใหญ่เนาะนี่ เตรียมล่ะ เตรียมสิมานล่ะนี่ นี่ ใหญ่ล่ะ ลำต้นแข็งแรงดี ก็ถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมง ประมาณบ่าย 3 โมงมั้งนี่ พอดีออกเอามา เอาให้อาหารปลา ท้องฟ้ามันดีแน่มื้อนี้ ก็คาดจังหวะสิได้มาเอาเก็บเห็ดปวกนั่นล่ะคือ <laughs> คันบ่ย่างออกมาทำคลิปก็คือเห็ดปวกตัวนี้ก็มื้ออื่นอาจคือสิบ่ได้กินแซ่บนะ เว้าง่ายๆ มันสิเฒ่า <laughs> เจ้าไร่เจ้านาเพิ่นก็ดลบันดาลให้ออกมายามบ่าย ปกติผมบ่ค่อยย่างคันแทคันนี้ในยามบ่าย เพราะยามผมสิย่างรอบนานะ รอบแดนไป นี่คันแททองคำผม ไม้ดู่ผมสิมีหมดแหละ เพราะว่าผมสิปลูกให้มันติด ไม้นี่ 7-8 ปี ปลูกไว้นี่ ผมสิเอาไม้ม้วนนี่ออกนะ คือว่าปลูกไม้ให้มันอยู่ในคันแทนไว้ก่อน จั่งใดผม <laughs> บ่ตัดถิ่มแบบบ่ปลูกแทนนะ ว่าง่ายๆ คือปลูกแทนนำ จั่งค่อยเอาม้วนนี่ออก ว่าง่ายๆ ถ้าเฮาเสร็จนา เฮาจัดการ เฮาก็ต้องย้าย นี่ปลูกไว้ก่อน มีแต่ไม้ดู่นี่ ผมมักไม้ดู่นะ ไม้ยูงมาปลูกในที่แบบในคันนาจั่งซี้ ผมลองปลูกเบิ่งแล้ว มันใหญ่ซ้าแล้วก็งัวล่ะกินมัน ตัวนี้มันไม้ดู่มันใหญ่ไว มันก็เลยปากงัวปากหยังไวนะ ก็เลยปลูกใส่ไว้แหน่ ให้มีทุกไม้ล่ะ ไม้สะดอกสะเดาหมู่นั่น ตัวนี้พืชยึด ไม้ใช้งานในระยะ 10-20 ปีก็ปลูกไว้ พวกพืชกินผลก็เฮ็ดสวนไว้ส่ำไร่หนึ่งนั่นล่ะ คือผมเฮ็ดไว้ในคลองนั่นล่ะ ในบ่อปลานั่น เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ นี่ก็สิถ่ายมาเบิ่งนี่ ก็สิมา นี่แปลงนาเพิ่นนี่ เพิ่นมาเว้าให้ฟังนี่ ปีใดปีนั้นเพิ่นว่า อยากเฮ็ดนำก็บ่ได้เฮ็ด มื้อวานนี่เพิ่นก็มาอยู่นี่ ใส่ปุ๋ยสูตร 15 ไว้เลยเด้นี่ เทิงตัดเทิงเฮ็ดหมดซุอย่างนั่นล่ะ ก็ข้ามมากับนาผมมันก็แตกต่างกันแหละเนาะ นะ บ่แม่น อย่าโทษว่าบ่มีน้ำเลย น้ำมีเนี่ย แต่ว่าก็คือว่าเนาะ <laughs> มันเฮ็ดคนละระบบ เฮ็ดคนละอย่างคือว่าล่ะ เมื่อวานเพิ่นก็มาคุยนำอยู่ มันหักยามมกยามหยอดกะ โอกาสมันก็บ่ค่อยมีเนาะ ผมก็เลยว่า เอ้ย ให้ผมรับจ้าง ผมก็ เอ้ย มันอายุหลายมันเนี่ย มันก็บ่อยากเฮ็ดนะ มันคือดาบสองคม ว่าง่ายๆ รับจ้างคนเนาะ ให้ถืกใจมันก็จักสิว่าจั่งใดแหละ หม่องนี้งามโพดแฮงนี่ งามแฮง อุ้ย เบิ่ง โตลงไปเบิ่ง ตาย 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 บ่ได้มามื้อสองมื้อนี่ พุ้นแหละครับ ตัวนี้มันบ่แม่นแล้ว เป็นเพียงปากเพียงคางแล้วนี่ แต่ว่าไคอยู่ เขามันเป็นสปริงอยู่ นะ มันเป็นสปริงแบบนี้ มันก็โอเค ต้นมันแข็งแรง มันคือข้าวหว่าน ถ้ามันเป็นพายุแบบกระโชกแบบหมุนลมหมุน มันจั่งใดมันก็บ่ล้มใส่น้ำดอก มันก็สิยืนแข็งแรงอยู่นี่แหละ แต่ว่าถ้าข้าวหว่านนี่แบบนี้นะครับ เอ้ย ผมเคยถืกมาหลายปีแฮงซ้อนๆ โอ้ย ตื่นเช้าขึ้นมาเดือนตุลาวันที่ 14 15 นั่น ลมหนาวมาจักหน่อยเนาะ โอ้ เห็นข้าวเหนียวแล้ว เดี๋ยวไปตัดพันธุ์ปนก่อน ผมบ่ ที่ย่างนี่ผมพยายามจั่งซี้ได้นี่ ข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ย นี่ถ้าข้าวหว่านมันลงมาบ่ได้แล้วเนาะ มันบ่มีร่องเนาะ เนี่ย ข้าวหยอดเนี่ย เฮาอยากมานี่ เฮาเห็นพันธุ์ปนแม่นบ่ ดิ่งมาเลยดิ นี่ ตัดออกแน่พันธุ์ปน ไปฮอดโรงสีถึงบ่เฮ็ดพันธุ์ข้าวกัน เพิ่นตัดเลยได้นี่ 20 เพิ่นหักเลยได้นี่ ไปอยู่ในกระสอบข้าวนี่ เจ๊กเพิ่นได้โอกาสเพิ่นตัดแต่เฮาเลยได้นี่ สิ่งเจือปนเพิ่นว่า เห็นเม็ดสองเม็ดก็เท่านั้นเด้ <laughs> ติเอาเนาะ เพื่อกดราคาเนาะ <laughs> เอาแบบว่าให้มีพอเม็ดมัน <laughs> ถืกใจเพิ่น ย่างออกมาทางนี้ หามาพ้อคันแทใหม่ หามาพ้อเห็ดอีก ก็ได้ย่างแล้วก็ทำคลิปซะเนาะ ให้มันอ้อมนาซะละนี่ <laughs> ให้เบิ่งว่านารอบผู้อื่นกับรอบของผมนี่ล่ะนี่ นี่แดน ผมย่างแดนนา มาแดน มาแดนนี่ <coughs> หามาจ่าเอเห็ด <laughs> นี่ มันก็แตกต่างกันอยู่ แค่ห่างกันมันก็ <laughs> คันแท้คันหนึ่งเนาะ นี่ของผมฝั่งนี้น้ำบ่ถึงแล้วนี่ เพราะว่าแต่ก่อนนี่น้ำถ้าฝั่งนี้เพิ่นสิไหลมานี่ บัดนี้เพิ่นเลยปั้นสูง ปั้นสูงน้ำบ่ไป บ่ไปก็พืช หญ้านาถ้ากำจัดวัชพืชได้ ข้าวนี่มันก็บ่ได้ต้องการน้ำหลายดอก มันก็คือหญ้าล่ะ ข้าวเฮา แต่ว่าเฮาต้องกำจัดวัชพืช ที่ถ้าเฮาเอาน้ำใส่นี่ก็คือต้องการขังวัชพืชซื่อๆ แต่ว่าข้าวเพิ่นบ่มักดอก มันก็บ่ได้มักน้ำหลายปานใดเด้ เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่ง โอ้ นี่แดนทางนี้ บ่ได้ตัดทิ้งเลยนี่ บ่มีคนอยากได้แล้ว หญ้าเนาะ ในแดนคือว่าละ ผมล่ะสิได้ตัดทิ้งซุปีนี่ ก็เลยมาทำคลิปเบิ่ง ย่างมันอ้อมนาให้มันได้ 15 นาที ให้ชมเลยนี่ เพราะว่าคลิปต่อไปก็คือสิเป็นเกี่ยวล่ะครับบัดนี้ การเก็บเกี่ยวพุ้นล่ะ สิอยู่ทำคลิปได้บัดนี้ เพราะว่านี่คือใส่ปุ๋ยก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วว่านี่คือปีนี้ ใส่ปุ๋ยก็ตามเฮ็ดนั่นล่ะ ผู้อยากเฮ็ดนำก็เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดนำก็อยากเฮ็ดพันธุ์ดูไบใส่สูตรเดิมๆก็บ่เป็นหยัง แต่ตัวนี้เฮาเฮ็ด พยายามเฮ็ดให้มันมีตาเหลือเนาะ เฮ็ดนา เฉลี่ยให้มันมีตาเหลือ เฮ็ดนา กำไรได้กิน ขายลงทุนคืนนี่ละ ถ้าสิเฮ็ดให้งามส่ำ ให้สูง 2 เมตรส่ำประตูเข้าบ้านก็ได้เด้ เฮ็ดนา แต่ว่ามันล้ม มันก็งามอยู่ดอก ต้นใหญ่มันก็บ่ เม็ดมันก็บ่ใหญ่นำดอก <laughs> โอ้ เคยแล้ว นี่คือคนย่างมาตัวนี่ ย่างรอบมานี่ตัวนี่ คนนี่เข้ามาหาบ่อปลาแล้วนี่ เจ้าของบ่ได้มาหลายมื้อเด้ ฝั่งนี้ว่ามันรกแฮง มีคนมาอยู่นี่ เพราะว่าบ่อปลามื้อนั้นเอาออกขาย บ่อแรกนั่นหายไป ปล่อยปลา 300 เหลืออยู่ 217 โต ปลาบ่ได้ตาย มันหายไปเนาะ ก็เลยบ่นไปซื่อๆดอก ก็ซ่างมันเถาะ ผู้จอบกินก็จอบคือว่าล่ะ แต่เฮาก็เฝ้าบ่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเนาะ นี่ล่ะ เดินมาหาครบแล้วนี่ ฮอดบ่อปลาผมแล้ว ฮอดปาก ให้เบิ่งความงาม 20-8-20 15 กิโลต่อ 1 ไร่ ใส่เอาฮวงพร้อมเลย แล้วสิมาให้ยามเกี่ยวให้เบิ่งฮวงนำ เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ปีหน้าหาผู้อยากเฮ็ดนำก็สิได้กล้าเฮ็ด แต่บอกไว้ก่อนเลย นาหยอดเด้อครับเด้อ <laughs> มันบ่แม่นนาหว่าน เพราะว่านาหยอดมันใส่ปุ๋ยมันก็นี่คือ มันแข็งแรงนะ ลำต้นมัน มันก็บ่เปลืองปุ๋ยปานใด เว้าเรื่องนาหยอดนะ บางคนเพิ่นก็สิบ่เข้าใจ เบิ่งแม่นว่า แม่นบ่ มันใส่ไร่ละสอบ มันก็ยังบ่อยากเป็นอยู่ เขาเพิ่นว่ามัน ตัวนั้นมันนาหว่าน ผมก็เคยเฮ็ดนาหว่านนี่ ผมใส่ข้าวปลูกนานี่ 6 ไร่ก็ 6 สอบแล้วข้าวปลูก ใส่ปุ๋ยก็ต้องหนักล่ะบัดนี้ 6 ไร่นี่ผมใส่สามลูกครึ่ง สี่ลูกพุ้นแหม ใส่สูตรต่ำๆ นี่ เคยเห็นมา เคยเขียนไว้อยู่ในตำราอยู่ เดี๋ยวจบจากคลิปนี้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตำราอยู่ ตั้งแต่ปี 53 ขีดเขียนไว้นั่น มันเอามาเปรียบเทียบใส่กันทุกปี ทุกปี เฉลี่ย เฉลี่ยเบิ่งแล้วนะ โอ้ มันเฮาเฮ็ดนาปีหนึ่งใส่เงิน นา 16 17 ไร่ใส่เงินปีละเกือบ 40,000 ลองแล้วเนาะ <laughs> ทุนได้นี่ ใส่รถไถน้อย อีแต๊กไถอีกต่างหากนะ ไถดาไถหุดนะ จ้างแค่ปั่นอย่างเดียว ยังหมดส่ำนั้นอยู่เนาะ ก็ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ มันหมดหม่องย่างแล้ว มันคาต้นเขียบ เดี๋ยวสิไปเก็บเห็ดปวกแล้ว ก็ขอสวัสดีครับ